ว่าเห็นไหมจากกรณีธรรมกายเนี่ยนะฮะมันแสดงให้เห็นว่าถ้าไม่มีคสช.ไม่มีม.44 ประเทศนี้อยู่กันไม่ได้
อืม
มันจริงหรือเปล่าไงก็เลยคนก็เลยสงสัยว่าทีนี้มันก็เลยไปสะกิดความรู้สึกคนว่ามันไม่ใช่เรื่องเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยธรรมกายแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกที่เกลียดธรรมกายแบบไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยจะรู้สึกยังไงถ้าบอกว่าก็ควรจะอยู่คสช.ตลอดไปสิใช่ไหมอมตะนิรันดร์กาล
ค่ะ
<laughs> แล้วเมื่อวานนะฮะนายกก็พูดเหมือนกันด้วยความฉุนเฉียว บอกว่าใช่ไหมฮะ ให้สงบสติอารมณ์เพื่อบ้านเมืองเดินตามรถแมพนะยืนยันว่ารัฐบาลคสช.จะเดินตามรถแมพนะแต่ถ้าถูกขวางก็จะขยับรถแมพออกไปอีกนะคืออะไรแบบนี้คือก็ค่อนข้างจะแบบเครียดสีหน้าเคร่งเครียด
ค่ะ อืม ค่ะ แต่เข้าจริงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนายกบอกว่าเราเนี่ยมีการวางแผนนะไม่ใช่ทำอะไรสเปะสปะทุกอย่างมีการวางแผนเป็นไปตามรถแมพย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
คือประเด็นก็คือ ถูกครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าตอนเนี้ยการพูดเรื่องพวกนี้ในตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องธรรมกาย มันมีหลายๆเรื่องที่มันประดังกันอยู่ปัญหาหลายอย่างที่มันประดังในประเทศซึ่งมันทำให้คนเกิดความรู้สึกว่าคสช.กำลังจะไปทางไหนใช่ไหมคล้ายๆกับว่าจะไปทางไหนแน่คือรถแมพก็ใช่แต่มันก็ดูเหมือนว่ารถแมพก็ยังไม่ได้ลงตัวไม่ได้ลงเอยอะไรเงี้ยรถแมพก็ชูๆไว้แต่ก็ยังไม่รู้จะไปไหนใช่ไหมแล้วก็มันก็คล้ายๆกับว่า
ค่ะ
ยังมองไม่เห็นทางออกยังมองไม่เห็นทางออกอะไรแบบนี้ใช่ไหมประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
ภาวะที่คสช.กำลังอยู่ทุกวันนี้ที่อ้างม.44 อะไรต่างๆนี่นะฮะ มันก็จะเริ่มมีปัญหาในเรื่องที่ว่าม.44 ก็ คนก็เริ่มรู้สึก มันอะไรอ่ะใช้เยอะใช้มามากจนกระทั่งหลายๆเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับ ไม่ค่อยได้ผล
แต่ต้องยอมรับว่าหลายเรื่องก็ใช้ได้ผลมันไปตัดขั้นตอนที่มันยุ่งยากก็ปั้งลงไปอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าบางเรื่องเนี่ย
จริงๆนะฮะเอ้า ผมจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันใช้ม.44 ที่ผมไม่ได้ยอมรับหรอกนะแต่ผมบอกว่าผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ที่มันเห็นผลก็คือแบบประเภทแบบสร้างต่อเชื่อมรถไฟฟ้า
อืม
แต่จริงๆก็เป็นประเด็นทางกฎหมายซึ่งจริงๆคุณก็แก้ในประเด็นทางกฎหมายได้เพียงแต่ว่ามันใช้เวลา
อืม
แล้วมันเป็นไปตามระบบต้องใช้เวลาแต่ก็ใช้เปรี้ยงแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเราย้อนดูนะฮะ อาจารย์วีรพงษ์รามางกูลเพิ่งเขียนบทความสัญญาเศรษฐกิจขาลงการเมืองขาลงแล้วก็ยกตัวอย่างม็อบโรงไฟฟ้ากับม็อบกับการใช้ม.44
ค่ะ อืมอืม
กับวัดธรรมกาย จริงๆแล้วก็คือ ม็อบค้าโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่ว่ามีเส้นหรือไม่มีเส้นอะไรก็ตามแต่อย่างที่เราพูดกันมา
ค่ะ
คือสรุปไม่มีคนกลัว คนไม่กลัวแล้วก็แค่เพราะคนไม่กลัวเอาเข้าจริงๆนะฮะ ก็คือแบบไม่กลัวรัฐบาลแล้วมันก็เหมือนกับรัฐบาลอยู่ในภาวะที่อ่อนแอคุณเพิ่งลงมติวันศุกร์วันอาทิตย์ก็คือยอม ยกเลิก EIA ถึงแม้ว่าเลี่ยงไปเป็นการยกเลิก
อืม
HIA คือเรื่องนี้มันก็แบบคล้ายๆกับว่าเมื่อวานก็ยังขู่อีก ให้เวลาอีก1 วันถ้าไม่งั้นจะชุมนุม
วันนี้จะมาชุมนุม
วันนี้จะมาชุมนุม
อืม
นายกก็บอกก็เลิกไงก็นี่ไงเลิกแล้วเลิกก็รีบเลิกคือลักษณะอาการนี่มันแบบคล้ายๆกับว่า ความพะวักพะวงสูงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วไปมองด้านธรรมกายก็อย่างที่พูดไปเมื่อวาน จะใช้ม.14 กับธรรมกายไปถึงไหนจะปิดล้อมวัดไปถึงไหน
อืม
คือดูแล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันหาทางลงไม่ได้
อืม
ม.14 ข้อจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า
ใช้ได้หมดมะ
มันเป็นยาวิเศษและใช้ได้ทุกอย่างใช่ไหมฮะ
อืม
อาจารย์เกษียณเนี่ยแกเขียนกลอนเรื่องอาจารย์เกษียณเตชะพิระยังเขียนกลอนเรื่องนนทุกมีนิ้วเพชรใช่ไหมฮะ คือถูกพระรามหลอกเขาชี้ ไม่ใช่พระนารายณ์แต่นั่นคือหลอกให้เอานิ้วชี้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมประเด็นก็คือว่าตอนเนี้ยม.44
ค่ะ
เนี่ย หลายๆเรื่องก็เกิดคำถามเช่นเรื่องรถไฟที่ผมก็พูดไปแล้ว
อืม
เรื่องรถไฟผมเห็นคอลัมนิสต์เห็นอะไรต่างๆมาเขียนยกย่อง กันใหญ่เลยว่าเนี่ยมันมีสัญญาณว่าจะมีการทุจริตในการรถไฟ
อืม
ใช่ไหมคุณองค์อาจค้าไพบูลย์ก็บอกว่าเป็นที่รู้กันมาว่ามีกลิ่นใช่ไหมฮะมีกลิ่นไม่ดีในการประมูลเฮ้ยผมถามเอ้า แล้วคุณก็ยกย่องม.44 ในการย้ายเหรอ แล้วผมถามว่าใครตั้งบอร์ดรถไฟชุดนี้ใครตั้งผู้ว่าการรถไฟ แล้วผู้ว่าการรถไฟหรือว่าผู้บริหารการรถไฟที่ถูกกล่าวหาที่ถูกสังคมคอรหาเนี่ย สมมุติเขาทำจริงเนี่ยเขาทำคนเดียวเหรอ
อืม
ใครมันกล้าทำมันย้อนมองหาว่าในยุคนี้สมัยนี้มีคนกล้าทำเรื่องเฉาโชว์เหรอ
อืม
แล้วคนกล้าทำเรื่องเฉาโชว์มันทำได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะมันทำได้ไงมันไม่กลัวลุงตู่เลยเหรอแสดงว่าอะไร คือประเด็นก็คือว่าผมก็คิดว่าตอนนี้นะฮะมันคือภาวะที่ คำถามที่สรุปแล้วคุณปิยพงศ์ยกขึ้นมาพูดว่าวันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกเนี่ยนะฮะ มันอะไรอ่ะมันมีความรู้สึกแบบ มันมองสองมุม
ค่ะ
ผมมองสองมุม ผมมีความรู้สึกว่าตอน3 ปีที่แล้วตอนคสช.เข้ามาถึงจะเข้มถึงจะแบบแข็งอะไรแบบนั้นนะฮะ ประเภทแบบอะไรแต่เวลาพูดกับคนชั้นกลางพูดกับสังคมเขาจะมีท่าทีของความอ่อมน้อมถ่อมตนบอก ทหารเราไม่ได้อะไรแบบ ไม่ได้เหนือใครอะไรแบบนี้คือเราจำเป็นต้องเข้ามาอะไรต่างแบบเราเนื่องจากประเทศมันไม่สงบมันไม่มีทางออกอื่นแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงผมไม่ได้เก่งไปกว่าใครหรอกอะไรเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ
คือแต่มาถึงตอนนี้3 ปีนี่มันเสียงแข็งคือคล้ายๆกับว่า ถ้าไม่มีคสช.เนี่ยนะประเทศนี้ไปไหนไม่รอดแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีม
อืม
.44 ประเทศนี้ไปไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย ถ้ามาดื้อขวางรถแมพกันมากนะก็คือแบบเดี๋ยวก็ยื้อไปอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
คือภาวะอันเนี้ยมันมีสองอย่าง ถ้าจะตีความก็คือว่าหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าใช้อำนาจไปมากๆแล้วรู้สึกว่า คล้ายๆกับว่า เราเนี่ยสามารถที่ใช้อำนาจปกครองประเทศได้และประชาชนพึงพอใจทุกคนพึงพอใจมองแบบนี้มองแต่ว่าคนพึงพอใจแล้วก็อะไรแบบนี้คือคล้ายๆว่านี่นะถ้าไม่มีเราเนี่ยนะ ไม่เรานี่สุดยอดถ้าไม่มีเราเนี่ยประเทศอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยหรือ
ค่ะ
อีกมุมหนึ่ง คือความรู้สึกกำลังแบบ อะไรอ่ะไม่รู้จะไปทางไหนแล้วความรู้สึกว่ามันแบบมันกำลังแบบ อึดอัดมาก
อืม
อึดอัดมากมันมีสองด้านความรู้สึกอึดอัดมากอึดอัดเคร่งเครียด คือจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรามองอย่างเข้าใจทุกฝ่ายเราไม่ได้ด่าทหารแบบป๊อปป๊อป เราต้องเข้าใจเหมือนกันว่าพอมันถึงภาวะที่อับจนแบบ อะไรเงี้ยคือที่สังคมมาสมยอมกันกับ ยอมสมยอมและจำเป็นต้องอยู่ในภาวะอย่างเงี้ยคือมันไม่มีนะรัฐประหารที่ไหนในโลกอยู่มาได้เกือบ3 ปีแล้วประเทศไทยก็ไม่เคยมีตั้งแต่ยุคถนอมอะ ถนอมครั้งสุดท้ายก็อยู่ได้ปี14ถึง16อยู่ได้ปีกว่า
แต่ยัง
อยู่3 ปีนี่เพราะอะไร สังคมมันอยู่ในภาวะที่มันคล้ายๆกับว่ามันติดกับ
แต่ถ้าก่อนหน้านี้เรา
ติดกับดักแล้วก็รู้สึกว่ามันอับจนมันติดภูมิปัญญามันอยู่แค่นี้คือมันไม่รู้จะไปทางไหนจริงๆมันรู้สึกว่าก็คือความรู้สึกที่ถูกสร้างภาพง่ายๆว่า ถ้ามันทะเลาะกันซ้ายขวาทะเลาะกันนะเหลืองแดงทะเลาะกันคุณก็เลือกตั้งไม่ได้แต่ถามว่าจริงๆแล้ว คนที่อยู่ในภาวะปัจจุบันเนี่ยที่อยู่มา3 ปีเนี่ย ไม่ต้องเป็นเสื้อสีเราอะไรแบบนี้เลยนะเขาพอใจป่ะ
อย่างนี้พี่ถึก
เขาพอใจป่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้การไปถามความคิดเห็นออกมาตามโพลต่างๆ ก็ยังพอใจนี่
โพส
ไม่โพลอันนี้ก่อนอันนี้เป็นโพลแล้วก็บอกว่าคือส่วนหนึ่งที่เขาบอกพอใจคือก็ไม่ได้หมายว่าต้องการให้แบบโอ้ยอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ต้องยอมรับว่าการเข้ามาเนี่ย
ขอโทษนะครับ คือ
ก็ทำให้สังคมเนี่ยสงบ
มันเป็นภาวะที่มองไม่เห็นทางออก คือสังคมไทยมันมองไม่เห็นทางออกแล้วก็คล้ายกับว่ามันติดกับมันอับจนไม่เห็นทางออกแล้วก็ไม่ต้องการจะ ลุกฮือขึ้นมาไล่ทหารด้วยความรุนแรงอะไรอีกแล้วเข้าใจไหมฮะเราจะไม่ไปสู่สภาวะนั้นอีกแล้ว
อืม ค่ะ
มันก็เลยอยู่ในภาวะที่อยู่กันไปอย่างนี้อยู่กันไปอย่างนี้แล้วก็อยู่กันไปแบบค่อนข้างจะอึดอัด
อืม
ใช่ไหม ผมคิดว่าความภาวะของความอึดอัดอันนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดกับคนเสื้อสีใดสีหนึ่ง
ค่ะ
เพราะผมคิดว่าแม้แต่พวกเราเห็นความเคลื่อนไหวของพวก เราพูดง่ายๆว่าพวก ม็อบนกหวีดสายที่เป็นแบบสายพวกนักกิจกรรมสังคมสายพวกภาคประชาชนอะไรต่างๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชอบประชาธิปไตย พวกนี้ก็หงุดหงิดนู่นนี่อะไรต่างๆมันก็มีการออกมาเป็นนักร้องมีอะไรต่างๆเห็นไหมฮะ
อืม
คนของพรรคการเมืองก็ไม่ได้พรรคเดียวใช่ไหมฮะที่มาบ่นอยู่ตอนนี้อะไรต่างๆคือคนมันเป็นภาวะที่แบบมันรู้สึกว่าแบบมันอยู่ในภาวะที่แบบ อะไรอะแค่กับว่ามันก็ไม่ได้พอใจกับสภาวะนี้แล้วมันจะแบบว่าแต่มันไม่รู้จะไปตรงไหน
แล้วอย่างนี้คือแล้วมันจะต้องเดินไปยังไงนี่ไงแล้วมันจะต้องเดินไปแบบไหนหรือว่ามัน จะต้องอยู่แบบนี้ต่อไปมันไม่ใช่หรอกคนเรามันก็ต้องมีการหาทางออก
ใช่ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันอยู่ในภาวะยังไงแล้วมันจะพากันไปสู่จุดไหนคือถ้ามันเป็นสมัยก่อนมันก็แตกหักกันโป้งป้างโป้งป้างสมัยนี้มันไม่ใช่ไหมฮะ
ก็จบไปอะใครอ่า
สมัยนี้มันไม่แต่มันก็พากันไปสู่จุดที่ยิ่งติดกับยิ่งติดกับแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วยิ่งติดกับเนี่ยมันก็ยิ่งไม่เป็นผลดีกับคสช.และกับกองทัพ
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะ ยิ่งติดกับแล้วยิ่งไม่เป็นผลดีเพราะผมถึงบอกว่า วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกเนี่ยถ้าสมมุติว่าสังคมมันไปถึงจุดที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องมี คสช.ก็ได้เนี่ย ระวังนะฮะขอเตือนเลยคือกระแสตีกลับมันแรง
อืม
กระแสตีกลับมันจะแรงแล้วมันคล้ายๆกับว่ากระแสตีกลับเนี่ยมันจะแรงกว่าที่เคยเป็นมาในทุกยุคทุกสมัยในอดีต
อืม
คือถ้าเราดูรัฐประหารทุกยุคทุกสมัยในอดีตใช่ไหมฮะมันยังแบบจบด้วยการที่ค่อนข้างจะประนีประนอม
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแต่ ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าไม่เคยจบดี ใช่ไหมฮะ
อืม
หลังสฤษดิ์ใช่ไหมฮะสฤษดิ์ก็แกก็ตายก่อน
อืม
ถนอมก็ไม่ได้จบดีใช่ไหมฮะ
แต่ยุคก็เปลี่ยนไปอย่างที่พี่ถึกบอกก็ถูกนะ
6 ตุลาคม
อ่า
6 ตุลานะฮะมีคณะปฏิรูปถึงแม้เราจะบอกว่าพลเอกสงัดไม่ได้เป็นไรแต่มันก็มีการกลับลำเนี่ยคุณบอกว่าหลัง6
ค่ะ อืม
ตุลาเนี่ยพลเอกเปรมท่านป๋าเปรมเนี่ยท่านครองอำนาจได้8
ไกลเกลี่ย
ปีแต่ป๋าเปรมไม่ได้เป็นคนที่ทำรัฐประหารนะ
เออ
ไม่ได้เป็นคนสำคัญในคณะรัฐประหารตอนแรกนะ
ค่ะ
ป๋าเปรมไม่ได้เป็นป๋าเปรมได้เป็นคนที่มาไกล่เกลี่ยต่างหากใช่ไหมฮะแล้วมันมีการกลับลำมันมีการล้มรัฐบาลหอยใช่ไหมฮะ
อืม
34นะคุณสุจินดาเนี่ยอาจจะอยู่ถึงวันนี้แล้วก็คุณอิสรพงศ์ก็เพิ่งเสียชีวิตนะแต่ถามว่าอยู่แบบไหนอะ ตั้งแต่ปี 35มาอยู่กันแบบไหนแล้วหลังจากนั้นกองทัพ10
อืม อืม
กว่าปีนะฮะ อยู่ในภาวะอับปลาแบบคล้ายๆแบบแต่ว่ายังรักษ
ค่ะ
าพลังอำนาจของความเป็นกองทัพไว้ได้ คือสังคมยังไม่ตามไปลุกเล้าลาวีเข้าใจไหมคือคล้ายๆกับว่า
อืม
แต่ว่าหลัง35นี่กองทัพนี่แย่มากเลยนะคืออยู่ในภาวะที่แบบ หลังเกิดเหตุหนองเลือดปี35กองทัพอยู่ในภาวะที่แบบว่า คล้ายๆกับว่าคนไม่ยอมรับมากตอนนั้นคือแบบมันก็เหมือนหลัง14 ตุลาหลังพฤษภานั้นเกิดภาวะ เขาพูดกันโทษทีทหารเนี่ยถอดเสื้อทหารแล้วเอาเวลาออกนอกค่าย
อืม
นะคือไม่ใส่เสื้อทหาร คือไม่ใส่สีเขียวคือนั่นคือภาวะที่เกิดหลังปี35แล้วก็ใช้เวลา10 กว่าปีนะคือคล้ายๆกลับมาเป็นทหารอาชีพกันอยู่10 กว่าปีถึงมาเกิดปี49ปี49ถามว่าคุณสนธิ เป็นอะไรไม่รู้คุณสนธิอยู่ตรงไหนตอนนี้คนยังไม่รู้จัก <laughs> เด็กรุ่นหลังไม่รู้จัก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่า ผมไม่คิดว่าเราจะเกิดอะไรที่มันนองเลือด ไม่อยากคิดแล้วก็ไม่คิดแล้วก็คิดว่าสังคมมันมีสติมากกว่าอดีต
เพราะว่าอย่างที่ย้ำไงว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
แต่ว่า ใช่ฮะ แต่ว่าถ้ามันไปถึงที่สุดแล้วถึงวันที่แบบคนมันแบบ เราติดกับกันไปแบบนี้นานๆแล้วก็แบบว่าคือภาวะตอนนี้มันคือภาวะติดกับที่คสช.เองก็พยายามปรองดองเพื่ออะไรเพื่อไปสู่ภาวะที่คุณอยากไปสู่การเลือกตั้งที่มีรัฐบาลเลือกตั้งที่
ค่ะ อืมอืม
ระบบอำนาจนี้ยังควบคุมได้ ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญโดยแบบว่า ทุกคนนิ่งๆพับเพียบยอมรับระบบนี้ก็พยายามจะไปสู่จุดนี้ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ ก็นี่คือความพยายามที่จะไปแต่ยังมองไม่เห็นทางออกทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้ามันไปสู่จุดของความที่เราพากันอับจนไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะอับจนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราไปถึงจุดที่แบบคล้ายๆกับว่า มันเกิดอะไรขึ้นมาแบบ อาจจะไม่ใช่เรื่องน้องเรื่องอะไรแต่ว่าคนมันเบื่อเต็มทีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้ขาดก็ได้นี่ไม่เห็นมีอะไรเลยวันใดขาดฉันแล้ววันใดขาดเธอแล้วฉันไม่เห็นเป็นไรเนี่ยนะฮะ ขอโทษนะฮะมันจะมีอะไรที่มันแบบตีกลับที่ผมคิดว่ามันจะไปพูดถึงการปฏิรูปโครงสร้างปฏิรูป ระบบกองทัพปฏิรูปอะไรเนี่ยระวังเอาไว้นะฮะคือ
ค่ะ อืม
มันไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยคือถ้าไปถึงจุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วคนมันเกิดความรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้
อืม
เห็นไหมฮะคือคล้ายๆกับว่า แหมคือคนมันก็มีจุดที่มันจะกระแสมันจะหมุนกลับนะฮะมันจะกระแสมันจะหมุนกลับทีนี้
อืม
นี่พูดด้วยความหวังดีคือช่วงนี้ก็พยายามหาทางออกให้ดีแล้วกัน
ค่ะ แต่เชื่อด้วยว่าสิ่งสำคัญเนี่ยที่คสช.เข้ามาเนี่ยคือก็รู้แล้วล่ะว่าจะต้องสร้างความปรองดองสามัคคีแต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่พี่ถึกบอกว่าการปรองดองเนี้ยให้ไปสู่การเลือกตั้งมีประชาธิปไตยแต่ว่ามันจะอยู่ในกรอบสิ่งที่เขาเขียนไว้
พยายามจะกรอบตีกรอบสิ่งนี้ไว้
ใช่ ยังไงก็เดี๋ยวก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ขอเวลาอีกไม่นาน <laughs> วันนี้หมดเวลาแล้ว
3 ปี
เราไปก่อนสวัสดีค่ะ